สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะมื้อนี้เป็นจังไดคะคุณผู้ชม สุขสำบายมันเสมอมันคือเก่าบ่น้อค่ะ พี่น้องเอ้ย เขาขึ้นเราจังพอกันค่ะ คุณผู้ชม ช่วงนี้เกี่ยวเขาเนาะ ตอนนี้ก็ฟังเสียงจินตนาไปก่อนค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวอ่า ให้แล้วงานแล้วเวียกก่อนค่ะ คุณผู้ชมจะได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะค่ะเนาะฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้าเลย คนผู้หายอย่าพอกันเถอะค่ะ คุณผู้ชมเทิงว่าบ่มวนเทิงผู้หายเนี่ยอุ้ยสุดๆเลยค่ะ สุดเมือง ค่ะมื้อนี้จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ของวันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อีกเดือนครึ่งค่ะ คุณผู้ชมก็จะสิ้นปี หกเจ็ด แล้วเนาะค่ะจากย่างเข้าปี หกแปด ปีปัง ปีหมาน ปีรวยทุกคนจะมีความสุขทุกคนจะเป็นเศรษฐีกันแล้วค่ะ คุณผู้ชม เริ่มจากวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้แล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะถูกรางวัลที่หนึ่งกันมากหนาหลายตาคือสิดีค่ะ แล้วก็รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าจังสินะคะคุณผู้ชมให้ถูกทุกคนคนคือสิดีเนาะค่ะเนาะ คนทุกคนคงจะมีรอยยิ้มค่ะ แต่มือนี้เบื้องลาวพัฒนากรค่ะ คุณผู้ชมเป็นลาวพัฒนาของ อ่าจินตนาเองค่ะ คุณผู้ชมเป็นคลิปสุดท้ายแล้วค่ะ ของลาวพัฒนามือนี้ที่ลงคุณผู้ชมเบิ่งเนาะ ของแอดจินค่ะ งวดที่ผ่านมาแจ้งก่อนค่ะ คุณผู้ชมหลุดสนิทค่ะบ่เขาจักตัว <laughs> แล้วก็เด่นเดินดีค่ะ คุณผู้ชมมาคู่กันกับของจินตนาค่ะ เด่นเดินดีเข้าเก้าอยู่ค่ะ คุณผู้ชมมาเก้าอยู่เด้อหมานอยู่ค่ะ คุณผู้ชม เข้าอยู่ถ้าผู้ใดบ่มีตัวจับใส่ค่ะ คุณผู้ชมได้เลขวิ่งมาเอามาจับคู่ใส่กับเด่นเดินดีนี่ค่ะสามตัวมาตัวค่ะ คุณผู้ชม จินตนาลงให้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชมแนวทางจากการคำนวณ อ่าเป็นคำนวณของลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชมสูตรเดา เดาไปเดามามันเข่าค่ะ คุณผู้ชม เดาไปเดามามันหลุดค่ะ มีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ จินตนาก็มีหน้าที่นำแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้ดู จากการเดามาฝากค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าเดายังมีหลักการก็คือคำนวณมากค่ะ เคยเข่าเฮาก็คิดว่ามันจะเข่าค่ะ ได้แต่คิด คุณผู้ชมก็ต้องพิจารณาไปด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมวิเคราะห์ไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ดูแล้วแคปเอานำเอานำเอาค่ะ คุณผู้ชมบ่แม่นเด้บ่แม่นจำปนเนาะจำปนบ่มีผักก็สิจำเอาจำเอาเป็นจังซั่นล่ะค่ะ คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นให้มีผักนำเด้อมันค่อยบ่ได้จำนุรั่วค่ะ คุณผู้ชม <coughs> ค่ะ จินตนาก็ขอฝากคุณผู้ชมค่ะ ให้เป็นแนวทาง อ่างวดที่ผ่านมาหลุดแล้วมันก็มีหลุดมีเข่าค่ะ คุณผู้ชม แต่ช่วงนี้นะคะ จับคู่บ่ค่อยเข้ามามีงวดห้าเจ็ดเข่าเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมห้าเจ็ด หลังจากนั้นมามิดซีรีค่ะ คุณผู้ชมป้าตีโทค่ะป่านยางเขาในดงในป่าเนาะค่ะ มิดซีรีค่ะบ่มีหยังเลยค่ะ คุณผู้ชม ถามว่าท้อไหมจินตนาท้อนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าแนวทางเฮ็ดมาสามสูตรบ่เข้าแปลว่าหยังนะคะ มันก็ท้ออยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะขอโทษขออภัยคุณผู้ชมค่ะ ที่ติดตามของอาจินตนาเนาะค่ะเนาะ มีหลุดค่ะบ่คิดว่าจะหลุดกะหลุดเจ้าของกะนำไปคือกันล่ะค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็หลุดเหมือนกันค่ะ เบี่ยงลงทางขางเลยนะคะคุณผู้ชมใช้ทางเบี่ยงค่ะในขณะที่ทำถนนมันจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเบาๆค่ะคุณผู้ชมเบิ่งแนวทางแล้วพินิจพิจารณาดีๆค่ะแนวทางจากการคำนวณมันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกคนก็อยากปังอยากมานกันทุกคนนะคะแต่ว่ามันจะจำเป็นเนาะถ้ามันหลุด ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณมากๆค่ะที่เสียสละเวลาเข้ามาดูแนวทาง ลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยทางช่องจินตนา Channel มีสองแนวทางด้วยกันค่ะคุณผู้ชมลงให้คุณผู้ชมได้ดู อ่าห้าน้อยบ่ได้ลงค่ะคุณผู้ชมเวลาบ่พอค่ะเพราะว่าต้องเจียกเวลาตรงนั้นมาทำกิจกรรมของตัวเองก็คือ ร้านเสริมสวยค่ะคุณผู้ชมก็เลยบ่มีเวลาไปเฮ็ดอ่าห้าน้อยเนาะค่ะเนาะมา เวลาผลออกก็ต้องไปแจ้งไปอะไรอีกค่ะคุณผู้ชมมันบ่มีเวลาพอค่ะจินตนาก็เลยหยุดตรงนั้นก่อนค่ะคุณผู้ชมเอาแต่รัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาค่ะ อ่าแต่แค่นี้ก็ยังบ่เข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชมบางอันเนาะค่ะเนาะค่ะเบิ่งไปน้ำกันค่ะคุณผู้ชมเสียสละเวลาเขามาเบิ่งจินตนาขอขอบคุณหลายๆหลายๆค่ะขอขอบคุณโดยจากใจนะคะที่เขามาเบิ่งแนวทางค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณแนวทางทุกๆแนวทางค่ะที่วางทางช่องจินตนา Channel ค่ะทุกๆเซียนนะคะหลายๆเซียน สิบกว่าเซียนนำกันค่ะคุณผู้ชมทางช่องจินตนาเป็นเทิงรัฐบาลไทยเทิงลาวพัฒนาค่ะร่วมๆกันนะคะ อ่าเห็นทุกเซียนทุกแนวทางค่ะคุณผู้ชมมีเข่ามีหลุดค่ะจินตนาก็ขอขอบพระคุณนะคะที่ใส่ใจแนวทางเอามาฝากคุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมมือนี้ไปเบิ่งแนวทางของ เอ่อของแอดจินเองค่ะคุณผู้ชม เป็นการคำนวณลาวพัฒนาวันที่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเป็นแนวทางแล้วก็มาจากการคำนวณค่ะคุณผู้ชมจะเข้าจะหลุดไหมไปดูด้วยกันค่ะว่าสิเข้าบ่สองทุ่มยี่สิบห้านาทีจังค่อยตัดสินกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะแนวทางลาวพัฒนาค่ะของวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเอาขึ้นในเบื้องก่อนเนาะค่ะประวัติก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นเป็นว่าประวัติที่ผ่านมาเขาบ่จะได้ตามถูกเนาะค่ะที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมผลออกสองหกเก้าเขาเก้าค่ะสามตัวมาตัวค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเขาเก้าค่ะเก้าไปเขาอยู่หลักหน่วยนะคะคุณผู้ชม จะไม่ค่อยเกินมาถึงตัวที่สามค่ะคุณผู้ชมจะอยู่ในระยะสองตัวในละงวดนี้จะเป็นตัวใดไปเบิ่งกันค่ะคุณผู้ชม อ่าของจินตนาของแอดจินงวดที่ผ่านมาปกติตัววิ่งไม่ค่อยหลุดค่ะคุณผู้ชม ตัดสินใจพลาดเนาะค่ะจริงๆมันมีอยู่ค่ะแต่ว่ามันน้อยสองมันมาน้อยนะคะจินตนาก็เลยเลือกเอาหนึ่ง เฉียดค่ะคุณผู้ชมแค่หนึ่งแต้มเองไม่เป็นไรค่ะมาตามตองวดนี้ค่ะคุณผู้ชม ตามดูค่ะว่าแนวทางสีเขาสีมันสีปังบองวดนี้มือนี่เนาะค่ะเนาะเป็นลาวพัฒนาดูแล้วขอให้หมานให้ปังเด้อค่ะคุณผู้ชมให้มีความสุขในการดูค่ะ ค่ะวิเคราะห์พินิจพิจารณาไปน้ำกันค่ะคุณผู้ชมวันนี้เด่นเดินดี มาสามตัวคือสามตัวมาหนึ่งตัวค่ะ สามตัวมาหนึ่งตัว มีแปดมีเก้ามีศูนย์เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็มีแปดเก้าศูนย์งวดนี้ศูนย์จะมาหรือ แปดจะมานะคะเพราะว่าเก้ามาแล้วหรือว่าเก้าโตเก้าจะมาอยู่ค่ะคุณผู้ชมกับเบิ้งเอาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเป็นเพียงแนวทางค่ะแล้วก็ของแอดจินจับคู่ค่ะคุณผู้ชมฝั่งนี้ค่ะจับคู่ วิ่งสี่กับเก้าค่ะคุณผู้ชมเก่ามาชนกันจะเก่ามาอีกบ่ค่ะ ศูนย์จินตนาบ่ได้ลงไปค่ะคุณผู้ชมแปดมีอยู่ค่ะคุณผู้ชมเป็นสี่แปดนะคะงวดที่ผ่านมา โอ้ มั่นใจตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมแต่มันไม่มาเนาะงวดนี้ตามต่อค่ะวิ่งสี่กับเก้าล่างอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม ล่างอย่างเดียวค่ะบ่ต้องไปบนเด้อค่ะคุณผู้ชมมันบ่ไปบนแน่นอนค่ะแต่ว่ามีงวดหนึ่งที่ไปนั่นคือหลายๆสูตรจับใส่กันมันจับได้หน่อยคู่นะคะมันได้แค่สามคู่หนึ่งจินตนากันเลย อันเอามาจับสูตรอื่นใส่ให้มันครบหกคู่ค่ะก็เลยเขาบนและล่างเนาะค่ะงวดนั้นค่ะคุณผู้ชมแต่อันนี้หกคู่นี้ก็คือเป็นตัวกันตัวรองค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็มาในเบิดทุกตัวเนาะจินตนาก็เลยขีดเส้นใต้ให้เบิดสู่ตัวค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าก็บ่รู้เนาะค่ะมันสิออกบ่ มันสิไปตรงกับลาวพัฒนาที่เขาหมุนออกบ่เนาะค่ะมือนี้ วิ่งสี่กับเก้าล่างอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชมสี่กับเก้าจะมาล่างไหม ค่ะมีสี่หก สี่แปด สี่สอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าค่ะคุณผู้ชมล่างอย่างเดียวค่ะกลับน้ำค่ะคุณผู้ชมไปกลับด้วยแค่นั้นเองนะคะเอาค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะดูไม่ดูอย่างเดียวมือไวไปกดแชร์ให้ด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะในการดูแล้วก็มีความสุขในการ รวยๆกันทุกคนค่ะคุณผู้ชมโชคดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ